ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ไม่ดื่ม ไม่ดื่มก็ด่าเกียรตินะครับ คนนั้นให้ดื่มคนนี้ให้ดื่มยกไปยกมายกไปยกมากลับบ้านมาขับรถมาเดินด่าน เจอนะเป่าเขาบอกว่าขึ้น
ดื่ม ดื่มเพื่อสังคม
อ่ะห้าสิบสองตำรวจบอกว่าพี่อะซวย
ห้าสิบเขาให้แค่ห้าสิบ
ครับนี่มันห้าสิบสอง
เขาไม่ลดให้เลยเนี่ย ไม่ต่อเขาเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ต่อเลยห้าสิบสอง
ไม่ได้
ห้าสิบได้ไหมครับ
พี่เรียกชินโจนะชินโจนั่งด้วย
ครับ ต่อ
ถือว่าผิดกฎหมายถือว่าเมาแล้วครับ
โจ โจ
ผมยังเดินตัวตรงดิ่งเลย
คือบางทีเขาเขาเรียกว่า ออกกฎหมายเผื่อ
อ่ามันเป็นกฎ
บางคนนี่กินเป็นลังยังไม่เมา
อ่า อ่า
บางคนกินแก้วเดียวหน้าแดงแล้ว
อ่าโอ้โห
ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ เขาเลยออกเผื่อแต่ส่วนมากจะเป็น
ออกเพื่อ
เขาไม่ได้ออกเผื่อไอ้คนที่กินเป็นลังยังไม่เมา มันออกเผื่อไอ้พวกกินกักเมากลม
นั่นเด็ก
เนี่ยเออ
ก็ทำให้
เราก็เลยเสียเปรียบ
เราก็เลยถ้ากินแล้ว
เสียเปรียบเดี๋ยเราเสียเปรียบ
คนไหนดื่มก็ต้องเดิน
เออ
เดิน
เออ เสียเปรียบอย่างรุนแรง
ขยะ
ในทางที่ตั้งริมทาง
ในทาง
เด็กหญิงบางกำลังคุยเคียเป็นประจำหน้าบ้านผัวเมีย ที่นั่งอยู่เหมือนพลเมืองดี ยังไม่รู้จะได้อะไร เปลือกลำไยหรือซองบุหรี่ ถ้าอยากจะได้หุ่นยนต์ดีๆ หนูอยากจะมีน้องตุ๊กตา ถ้าได้ ฝันจะรีบเอาไป บวชวินัยลาใจของป้า แขนไม่รู้ไม่มีลูกตา จะให้ลุงมาช่วยเสริมเติมแต่ง ขยะในถัง
ขยะในถัง
ตั้ง
ตั้งอยู่
ในใจ
ที่ใส
ใส สะอาด
สะ
กวาดต่อเติมเติมความฝัน ทุกวันเวลา
ตุ๊ก
กตานำทางไปสู่
ตานำ ทางไปสู่
ตามซอกซอยของเมือง
ความซอกซอย ของเมืองมัวมัว มือน้อยน้อยค่อยค่อยคี
น้อยน้ อยค่อยค่อย
ชื่อเพลงอะไรนะ
เด็กหญิงป่า
เด็กหญิงปางครับ
เป็นเพลงของพี่ปู
เนี่ยมันเพลง โอ้น้ำหมูพงเทพ
เออ น้ำหมูเนาะโอ้ยดูว่าผมก็เป๊ะ
ผมก็ว่าเอ๊ะผมไม่ร้องเพลงปูนะ
อืม
นี่นะครับเวลา
คนโคราชต้องฟังเพลงโคราช
เวลาคนเหนื่อยๆแล้วพูดปุ๊บมันก็พิษเพี้ยนไปได้
ผม
เนี่ย
ผมอยากฟังโคราชาพี่ร้องได้ไหม
โคราโคราชามันเป็นเพลงเร็ว
ลืมลืมลืมไปแล้ว
โคราชาโคราชา ราชาของโคทั้งปวง
ลืม นะครับเคยเอง
ลำ ลำตะคอง
ไปเที่ยวบ้านฉันเด้งเด้อ
เออ
ลำตะคอง
ที่เจอของดีเก้าอย่าง
เดี๋ยวพวกแกนี่คนก็ไหนเนี่ย
ผมคนกรุงเทพ ครับ
เกิดที่พัทยา
แล้ว
เกิดเกิดที่โคราช
เกิด
แต่ว่าไปไปไปใหญ่อยู่กรุงเทพ
ส สมพอสมพอเสียงมันมันไม่ตายเลยนะ
ชินโจ
กายหมายถึงว่า
โคราชเท่ เหมือนผมเนี่ยผมตาย
ผมว่ากายผมผมเป็นโคราชเด้อ
โคราชเท่
โคราชพอกระเทินเขาเรียกโคราชพอกระเทิน
แต่ว่าสำเนียงแกยังคักกว่าผมอีกนะ
เนี่ย
สำเนียงแกให้มากกว่าผมอีกผมนี่ ไม่มีเลย
เพีย
อยู่กันไหนอำเภออะไรอยู่ไหน
เพีย
อยู่โคราชนี่แหละ
อยู่ในเมืองนี่เนี่ย
จ้ะอยู่ในเมือง
โอ้ยในเมืองมัน
แต่ว่า
ของแท้แล้วนะของแท้
ของแท้
พ่อพ่ออยู่โนนไทย
อ๋อ
แม่อยู่หนองตาล
อ๋อหนองตาล
เอาร้องร้อง
หนองตาดหรือหนองตาล
หนองตาล
หนองตาล
พี่
ครับ
พูดถึงของแท้ร้องเพลงแจ็คแป๊บโฮคนโคราชได้ป่ะ
ของแท้ของแท้
ของแท้เอาท่อนเดียว
คนโคราช
มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
ท่อนเดียวท่อนเดียว นี่นี่
ว้า นี่คนโคราช
อันนี้ก็คนโคราชเลยลูกตำรวจเหมือนกัน
คนคนคนโคราชใน
ไหนลอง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 สักท่อนนี่
อะไรครับ
พี่บอกพี่ไปบอกพี่เขาของแท้
นี่คนโคราชนะเนี่ย
แม่เพลงแจ็คแป๊บโฮอ่ะของแท้
ของแท้คนโคราช คนโคราชของแท้
ไม่ได้ไม่ได้แล้วจำไม่ได้ครับ จำเพลงโคราชนี่พ่อผมสอนอยู่อันหนึ่ง จำได้ไหมเนาะ อ๋อ สิบสิบสองหนอยังพอในเราอะไรของเขาเองจำได้ได้ตั้งแต่สมัยสี่สิบกว่า
อันนี้เป็นอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เพลงโคราชของแท้เพลงโคราช
เพลงโคราช พ่อร้องให้ฟังผมอัดเทปไว้ ทีนี้มันย้ายบ่อยย้ายไปย้ายมาจักเทปมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ หรือว่าไปแช่ ช่องฟิตไว้มันก็เลย
นี่ นี่จะมีเบียร์สักป๋องสองป๋องดีวะ
เออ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 อีนางเอ้ย
<laughs> ไม่
อาจจะเพลงตัวก่อนจากลา
ทีนี้พอ
ที่รีบกลับบ้าน ชัยยะชัยชัย
ก่อนฝนที่ตก ฟ้ายังรู้จักโลก นึกแต่ใจของโลก คือเงียบใจจริง
เพลงนี้เพลงของใคร
จักชีเป็น
เพลงของแสนนากาอ๋อว่าอยู่ว่าอยู่
แส แสนากา ฝนละลืมชิโคราชแมวดีกว่าแก
ฝนละลืม
ฝนละลืมเปียกอ่อนยอด
ร้องไม่ได้ แมวแมวเพลงนี้เอาเพลงใหม่
ไอ้ฝนละลืม
ฝนละลืมเปียกอ่อนยอด
ไม่ฝนละลืมเนี่ยมันต้องเล่นลองเพลงไอ้นั่นไอ้ ไอ้นี่แหละไอ้โคราชานี่แหละ
พอเห็นพอเห็นแกมานั่งอย่างนี้สมัยผมเด็กน้อยก็ไปนั่งอย่างนี้เดี๋ยวแล้วก็มีเรา
ลิ ไปดูลิเก
นี่
ชอบดูลิเก ไปนั่งดูบนเวทีลิเกนั่งดูงี้แหละ
มีเรา นี่
แล้วก็ตีแล้วก็
แล้วก็
ลิเกก็วิ่งเข้าฉากตุ้ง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 เงี้ยเออแล้วก็มันก็จะวิ่งมาเหยียบเราแล้วก็อ้าวเล็กน้อยเนาะเออเวลาไปดู
ใช่ไหม
วอลต้อวอลต้ออืมวอลต้อ
สมัย สมัยก่อนก็เหมือนกันนั่งกินเหล้าเอาแล้วเวียนกัน
อ่านั่งดูลิเก เขาถามว่าเป็นคน
เหล้าขาวผสมสปอนเซอร์ เดี๋ยวดิแต่ก่อนน้ำแดง
อืม
ผสม
เนี่ย
แล้วก็ผมนี่ไม่ได้ไม่ต้องออกตังค์ เพราะว่าเอาดนตรีไป
อ๋อเป็นหน่วยออกแรง
นะครับ เอาดนตรีไปเอ้ยเพื่อนไม่ต้อง
อืม
มีทุกอย่างของดื่มไม่ต้องกลัวนะครับเมา <laughs> พอเมาแล้วไปก่อนเขาเลย
อืม
พอได้ค่า มาม่าปลากระป๋อง
ดวงตาของฉันยังมืดมิด ชีวิตฉันยังไม่มืดมน ความรักยังเคยมีมั่นคง จะร่างใจไม่หวนกลับคืนมา ต้องจำไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ก็เสียงเสียงทานผู้ผ่านมา ถึงเมตตาฉันมา
เป็นครั้งคราว มันมันไปขึ้นบ้านแล้ว
โทษนะ
มันขึ้นไปนอนแล้ว
ในโลกความมืดอันลึกล้ำ คงสดับหลับใจแต่สังเวียน เมื่อมองมองเห็นก็เป็นเพียง ความฝันยามฉันลุกตัวนอน พอตื่นมาพานพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังข่าวร้อน ยังมีหวังเห็นดวงตะวันลอยอย่ามัวนอนนิ่งเฉย อยู่ทำไม จึงมาเป็น วานิพพเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือก็กินเหลือเก็บเป็นส่วนเกิน จะนำเงินสะสม ไปซื้อกัญชา จึงมาเป็น วานิพพเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา ในโลกความมืดหากฉันเป็นตัวแทนความมืดมิด ก็ชดใช้ชีวิตที่เกิดมา ก็ทดแทนทุกท่านที่เมตตา ช่วยนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงโลกมืดแห่งความหมายจะหาต้องร้องไปไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคน
ควายไม่ฟังฉันก็
ที่เข้าใจ ขอบคุณครับ ดวงใจอาดูล ก็นักดนตรีคุกคุณ หาเงินมาเดือน ร่วมบุญกันต่อไป ลูกน้อยยังเล็กเล็ก ภรรยาไว้สดใส อยู่เคียงข้างกำลังใจ ในถนนสายดนตรี ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมที่ เป็นมือกีตาร์ที่หากินดีดกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจ ทำงานมานาน บ้านยังเช่ารถยัง
ผ่อน ใจที่ไอเมืองอุดร
ยุคเฟื่องฟู วี ไอ พี เล่นดนตรีอันเดอร์กราวด์
ร้องเรื่องราวชาวเฮฟวี่
ผ่านมานานจนวันนี้ มีแค่กีตาร์ตัวเก่า ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชม มือกีตาร์ที่หากินดีดกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจ
บ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณครับ
เจอกันโอกาสหน้าครับเจอกันใหม่
เสียงเขย่าสาย ชื่อจุดหมายหัวใจ ความมาในใน ลูกผู้ชายต้องฝ่าฟัน ปลายฝันของชีวิต ผมริขิตช่างหัวมัน เป็นแหลมมอนิสัน เป็นตำนานกีตาร์คิง ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชม เป็นมือกีตาร์ที่หากินดีดกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจ วิญญาณ